สำหรับยูทูบเบอร์สาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาแน่นอนว่าเธอเนี่ยดังแล้วก็ทุ่มทุนซื้อบิลบอร์ดให้กับตัวเองเลยนะคะแถมไม่พอมีการควงยูทูบเบอร์หนุ่มเนี่ยไปตามเก็บโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็มีการปล่อยเพลงใหม่ในรอบ สาม ปีด้วยรวมถึงพระเอก เอ็ม วี คนดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเพื่อนซี้กันแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังกล่าวมาเล่น เอ็ม วี ให้ด้วยจ้ะแน่นอนก็ว่าหลายคนพากันจิ้นคู่นี้อยู่หนักมากนะคะพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็หลงขึ้นหนักมากขึ้นไปอีกเพราะว่าคือทั้งเพลงแล้วก็เนื้อหาของเพลงค่ะกระแทกใจคนฟังสุดๆไปเลยหลายคนชอบมากแต่เห็นทีว่าแฟนๆเนี่ยก็อดพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่านอกจากความเพราะของเพลงแล้วใช่ไหมคะเห็นทีจะเป็นเคมีของพระนางอย่างเบสรักวนีแล้วก็คิวเทโอป้าก็คือเป็นเพื่อนซีกันมาก่อนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมีการพัฒนาหรือเปล่านอกจากเรื่องความเข้าขาของทั้งคู่แล้วเนี่ยอีกหนึ่งมุมที่แฟนๆเขาพากันไปแบบเฮสนั่นเลยเพราะว่าเบสเนี่ยเขาก็ควงซิมไปเก็บโปรเจกต์กลางกรุงที่หน้า เอ็ม บี เค คุณผู้ชมคะที่เซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นก็คือไม่ต้องรอให้ใครเปย์จ้ะเพราะว่าเบสเนี่ยเขาทุ่มทุนซื้อเองจ่ายเองให้มันจบๆไปเลยสวยแล้วก็รวยมากแบบนี้จะง้อใครทำไมถูกต้องไหมคะเธอบอกว่าก็ซื้อบิลบอร์ดให้ตัวเองไปเลยสิคะพระเอก เอ็ม วี ได้ขึ้นบิลบอร์ดครั้งแรกตื่นเต้นสุดๆเชื่อแล้วว่าตื่นเต้นจริงคุณผู้ชมคะเพราะทั้งคู่เนี่ยมีการกระโดดกอดกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยยังไงแฟนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามดู เอ็ม วี เพลงนะคะและหลายคนจะจิ้นขึ้นไปอีกเพราะว่ามีชื่อเพลงว่าเรื่องที่เธอไม่ได้หลอกค่ะไปติดตามกันได้ที่ช่องคำสิง Family Channel นะคะเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยกันค่ะหลายคนก็อาจจะจิ้นตอนนี้อาจจะเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่าก็อยากจะให้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะเออซึ่งแน่นอนว่าเคมีคู่นี้เข้ากันจริงๆค่ะ